ไฟขบวน ด่วน ด่วนที่แปดสิบสี่นะครับต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังพ้นโค้งบ้านโป่งนะครับเข้าทางตรง เพื่อมุ่งหน้าสถานีต่อไปนะครับ จอดที่นครปฐมนะครับรับส่งผู้โดยสารที่นครปฐมนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่แปดสิบสี่ตรังกรุงเทพนะครับ กำลังจะผ่านสะพานบริเวณ บริเวณสะพานเกือกม้านะครับ บ้าน สวนกล้วยนะครับ วันนี้เห็นไกลๆนะครับทำทำขบวนโดย Alsthom นะครับ ระยะทางจาก กรุงเทพไปตรังหรือว่าจากตรังมากรุงเทพนะครับประมาณ แปดร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับทักทายนะครับขบวน ด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Alsthom สี่หนึ่งสามหกครับ พ่วงปรับอากาศชั้นสองมาสี่คันนะครับวันนี้ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ วันนี้หมอกลงจางๆนะครับแต่เช้าเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ